จะดาวน์ต่ำดอกน้อยหรือว่าผ่อนสบายโปรไหนก็เลือกได้ตามใจ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนสายทั้งลุยทั้งใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะป๊อปปี้ค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 วันนี้น้องจะพามาดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับเจ้าตัว Ranger Sport ไม่ใช่ Ranger Sport ธรรมดานะคะ เพราะเขาเป็นตัวขับ 4 นั่นเองนะคะ ราคาของพี่เขานะคะจะอยู่ที่ 1,89,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถกระบะ 4 ประตูนะ เกียร์ออโต้อีกต่างหากนะคะ แล้วก็มีระบบขับ 4 ให้ด้วยนี่ ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะคะ แรงม้าของพี่เขาคันนี้นะอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะ หรือว่าเกียร์ออโต้นะคะ ทั้งหมด 6 สปีดด้วยกัน และมีโหมดขับ 4 มาให้ด้วยอย่างที่น้องบอกนะคะ รถขับ 4 อะไรราคาในงบ 1 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เลยตอบโจทย์ให้ทุกอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวน้องพาไปดูว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างอย่างที่น้องบอกว่าลุยก็ได้จะใช้ทำงานก็ได้นะคะ นี่เลย ด้านหลังเราที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ อย่างที่น้องบอกไปว่าเขาคือเจ้าตัว Ranger Sport ขับ 4 นั่นเองนะคะ คันนี้มาในสีขาวนะคะ พี่ๆคนไหนกำลังมองหานะว่าแบบ เอ๊ยยังไงดีพี่ใช้งานด้วยอ่ะน้องป๊อปแล้วพี่ก็อยากได้รถที่สามารถลุยได้มีกำลังมีฟังก์ชันนะคะคันนี้ตอบโจทย์สุดๆไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพนะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะคันนี้นะคะใช้งานได้ลูกค้ามีแต่งรถเพิ่มเติมด้วยนะคะ อีกสักนิดนึงเพื่อให้เขาแบบว่าหล่อมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะที่พี่ๆเห็นนะคะ ก็คือเจ้าตัวกระจังหน้าตรงนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าของ Victor เป็นรุ่น V2 นะคะ ลักษณะเขาจะเป็นซี่ตั้งนะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เขาจะมีตะแกรงซี่เล็กๆให้ด้วยนะคะ ยังคงระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถป้องกันแมลงก็ยังสามารถทำได้ดีในฟังก์ชันนั้นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ทางด้านบนนะมี LED ให้นะคะ ทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ สามารถเลือกสีได้นะว่าอยากได้เป็นสีขาวนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นไฟสีส้มสำหรับเจ้าตัว LED นะ และที่สำคัญนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพี่มา Mustang ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งไซส์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะก็คือไซส์ใหญ่เบ้อเร่อนั่นเองนะคะ น้องขออนุญาตเรียกไซส์ใหญ่เบ้อเร่อเพราะว่าขนาดค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ก็ประมาณ 2 คืบได้นะ ถ้าพี่ๆสังเกตดู และสามารถเลือกสีได้นะคะ เหมือนเดิมเลยสวยงามนะคะ ฟังก์ชันก็สามารถใช้งานได้ครบจบเลย แล้วก็ทางด้านล่างนะคะ ของเจ้าตัวรถคันนี้นะ จริงๆอ่ะเขาเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นรถเดิมหมดเลยทุกอย่างนะคะ แต่ที่มีเปลี่ยนมานะคะ พี่ๆอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะน้องป๊อปรถ Ranger Sport มันมีไหมหรือไม่มีหรือยังไง คันนี้นะคะได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมนะสำหรับเจ้าตัวกล้อง 360 องศานะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะแล้วก็ติดตั้ง blind spot เข้าไปเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะว่าตัวรถเดิมๆอ่ะเขาไม่ได้มีมาให้นะคะ หรือว่าบางทีพี่ๆรู้สึกว่าเอ้ย ถ้าจะขยับรุ่นไปเลยราคาอาจจะสูงไปสักนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับเจ้าตัวกล้อง 360 เซนเซอร์นะคะแล้วก็เจ้าตัว Blind Spot แค่นี้ก็จะพร้อมในทุกๆการใช้งานแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีตัวกล้องนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน ตัวนี้กันชนไม่ได้เปลี่ยนแต่อย่างใดนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตากันชนเดิมๆนะคะ ของเจ้าตัว Ranger Sport เนาะ แล้วก็ใต้ท้องนะคะ ที่เห็นสีแดงแจงแหวงอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะไร เป็นตัวกันแคร้งนะคะ หรือว่าแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ซึ่งที่ติดเพิ่มเติมเข้าไปตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบ 3 ชิ้น เผื่อนะพี่ๆเอาไปลุยใช่ไหมคะ เผื่อบางทีมันจะมีอะไรกระเด็นมีหินอะไรเข้าใต้ท้องรถเนาะ ตัวนี้ก็สามารถป้องกันได้นะคะ สวยงามนี่มีสีสวยแบบว่าเขาเรียกว่ามีลูกเล่นให้มันสะดุดตาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะ มาดูกันต่อเลยค่ะว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้ มาไฟนะคะทางด้านหน้า เจ้าตัว Ranger Sport ขับ 4 นะคะ ไฟทางด้านหน้าเขาจะได้เป็นไฟ LED นะคะ ตรงนี้เปิดปิดอัตโนมัติให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องมาคอยหมุนกงหมุนแก๊กอะไรเวลามืดหรือว่าเวลาสว่างเนาะ ก็เขาเรียกว่าช่วยนะคะ ช่วยเหลือในการขับขี่พี่ๆได้ดีเนาะ แล้วก็นี่เลยไฟหน้านะคะที่เป็น C-Cam นะคะ ตัว LED หรือว่าตัว Daylight ของเรา อันนี้ก็เป็น LED ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าสมมติว่าเวลาเปิดนะ เขาจะติดตลอดเวลานะ สิ่งที่ต่างกันก็คือความเข้มของแสงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างนะคะ ที่มีมาให้ตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอก สามารถเปิดปิดได้นะคะ แล้วก็เขาจะมีระบบทำงานอัตโนมัติอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เวลาที่แสงค่อนข้างน้อยนะคะ พี่ๆหมุนพวงมาลัยไปทางไหน ไฟตัดหมอกทางด้านนั้นนะคะ เขาก็จะติดให้โดยอัตโนมัตินั่นเอง เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะ ไม่ว่าจะของอยู่ที่พื้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถมองเห็นได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ทำให้การขับรถของพี่ๆนะดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูกันต่อเลยว่ารถคันนี้มีอะไรอีกบ้าง นี่ทางด้านข้างนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ อันนี้อย่างที่น้องบอกว่ารถคันนี้นะคะ เกือบจะเขาเรียกได้ว่าเกือบจะเดิม 100% ก็ว่าได้นะคะ มีเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงเท่านั้นเอง ถ้าพี่ๆคนไหนสงสัยนะว่าน้องป๊อปถ้าเป็นตัวสปอร์ตรถเดิมๆนะคะ คิ้วล้อจะหน้าตาเป็นแบบไหน เหมือนคันนี้เลยนะคะ เขาจะเป็นแบบเรียบนะ นี่แล้วก็ติดกับตัวรถไปแบบนี้นะคะ ตัว texture ของเขานะจะเป็นแบบว่าด้านนะคะ แล้วก็ขรุขระสักนิดนึงเนาะเขาเรียกว่าก็ตัดกับตัวรถได้อย่างดีเลยนะคะ เพราะตัวรถเลี้ยวนี่แบบว่าโอ้โหเงาวับเลยนะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ของเจ้าตัว Ranger Sport ขับ4นะ อันนี้ลายล้อแม็กนะคะ แม็กที่พี่ๆเห็นนะคะ อันนี้ เป็นแม็กเดิมนะคะที่มาจากทางโรงงานนะคะ แต่ว่า ได้ทำการเปลี่ยนยางนะคะ เป็นยางของ Maxxis ให้มันดูแบบว่าดูออฟโรดนะคะ ดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ แต่นี้แม็กเดิมนะคะไซส์ขอบ 18 เนาะ แล้วก็ลักษณะของตัวแม็กเขานะคะ จะเป็นสีด้านทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นสีดำแล้วตรงนี้ก็ลักษณะจะเป็นเหมือนแบบว่าสีขาวสีเทาอ่อนนะ นี่แต่การหน้าตาสวยงามอย่างนี้เลยนะคะ จริงๆอ่ะน้องว่านะ ถ้าเป็นตัวแม็กเดิมนะคะ หน้าตาเขาก็แบบว่าดูดีอยู่แล้ว ดูสวยอยู่แล้วนะคะ มาแล้วก็ทางด้านข้างนะคะของตัวกระจกนะ เดิมๆเขาปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่น้องบอกไปนะคันนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนั่นก็คือมีเจ้าตัวกล้องนะคะ ที่มีทางด้านข้างนะแล้วก็ติดตั้งระบบ Blind Spot เข้าไปเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาขับขี่ปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดเพิ่มเติมนะเผื่อบางทีพี่ๆแบบว่าจอดรถกลางแดดเนาะแล้วก็อยากแง้มกระจกสักนิดสักน้อยนะคะ ระบายความร้อน แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เห็นอยู่เจ้าตัวรองเบ้ามือจับก็ติดตั้งเข้าไปเหมือนกันนะคะสำหรับการลอยนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพี่ๆสาวๆหรือว่าผู้ชายเนาะบางทีทั้งเล็บเอยบางทีเรามีกุญแจมีเหรียญมีอะไรในมือมันก็จะขูดขีดตัวรถได้นะคะ เจ้าตัวรองเบ้ามือจับอันนี้ก็สามารถปกป้องสีได้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็สวยงามอีกต่างหากและที่สำคัญพี่ๆเห็นอะไรไหมนี่ ตัวรถของเรานะคะ ตั้งแต่ Ranger Sport ขึ้นไปนะ มีระบบ Push Start นะคะเราก็เขาเรียกว่าตัวกุญแจนะเป็น keyless นะคะ หรือว่าเป็นกุญแจแบบ immobilizer เรียบร้อย เวลาจะล็อกรถนะคะ แค่สัมผัสลงตรงเซ็นเซอร์หรือปลดล็อกรถก็แค่สอดมือเข้าไปเท่านั้นเองนะคะ สบายเลยไม่ต้องมานั่งแบบว่าควานกุญแจอะไรให้วุ่นวายแล้วนะคะ อันนี้ก็อำนวยความสะดวกให้พี่ๆด้วยนะคะ ดูด้านในกันดีกว่าว่าด้านในมีอะไรบ้าง นี่ด้านในนะคะสำหรับเจ้าตัว Ranger Sport ขับ4นะรถของเรานะคะ เป็นเบาะหนังมาให้ตั้งแต่โรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%นะมาพร้อม multifunction นะคะ ตัวรถของเราเป็น central lock ด้วยนะคะ กระจกมองหลังนะ ปรับแสงอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องคอยมาแบบว่าปรับมืออะไรให้วุ่นวายนะคะ แล้วก็หน้าจอ Sync 4A ตรงกลางนะคะ ขนาด 10 นิ้ว เป็นแบบ touch screen นะ พี่ๆรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ ตัวแอร์สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะคะ มี Wireless Charger มาให้ แล้วก็ตัวพอร์ต USB นะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับขับ4มีโหมดออฟโรดมาให้ด้วยนี่ พี่ๆจะสังเกตได้เลยว่าสามารถปรับเลือกโหมดได้นะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับภายในของเจ้าตัวรถคันนี้นะ อาจจะเห็นแวบๆนะ เรามีเขาเรียกว่าที่วางแก้วนะคะ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้ และที่สำคัญค่ะระบบไร้สายอีกหนึ่งอย่าง ของรถฟอร์ดเราที่น้องภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ นั่นก็คือเจ้าแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองนะคะ สามารถทำอะไรได้บ้าง ล็อกรถได้นะคะ ปลดล็อกรถได้จากที่ไหนก็ได้ด้วยนะ สั่งสตาร์ทรถได้จากที่ไหนในโลกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง สามารถเช็คตำแหน่งตัวรถก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าจะนัดหมายศูนย์บริการนะคะ ดูศูนย์บริการใกล้เคียง เช็คของเหลวต่างๆ ที่อยู่ภายในห้องเครื่องนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ไม่ต้องคอยไปแบบว่าเปิดฝากระโปรงอะไรให้มันหนักให้มันเหนื่อยวุ่นวายเนาะแค่มีมือถือเครื่องเดียวนะคะ จิ้มจิ้มได้เลยนะ สะดวกสบายมากๆ และที่สำคัญตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass ตรงนี้ค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีให้ใช้ฟรีตลอดชีพไปเลย มาดูดีกว่าค่ะว่าตัวรถคันนี้ด้านหลังมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบสีดำด้านนะคะ ที่ติดไปให้ ตัวรถของเรานะสามารถจุน้ำมันได้นะคะ ทั้งหมด 80 ลิตรด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันดีเซล เพราะฉะนั้นแล้วนะเวลาขับนะคะ ใกล้ไกลสบายใจหายห่วง เพราะว่าถังน้ำมันเราใหญ่มากบิ๊กเบิ้มมากนะคะ นี่เลยด้านหลังอันนี้คือแบบว่าน้องภูมิใจนำเสนอมากๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเจ้าตัว cab ของ Carryboy นะคะ อันนี้เป็นของ Carryboy แท้เลยเนาะ ก็ทำการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้ด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนนะสายที่แบบว่าอย่างที่น้องบอกว่าอยากได้รถไว้เผื่อลุยด้วยนะคะเผื่อออกต่างจังหวัดได้ด้วย แล้วก็สามารถใช้งานได้นะคะ นี่เลยติดเจ้าตัว Carryboy อันนี้ได้ และอันนี้น้องติดตั้งให้เลยนะคะ เรียบร้อยไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าพี่ๆไม่ต้องไปหาร้านเองไม่ต้องอะไรเองเนาะอำนวยความสะดวกให้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ รับประกันด้วยนะคะ และที่สำคัญนะ เวลาที่ใส่ของแต่งต่างๆนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมนะ เวลาออกจากศูนย์ ทางเราจะแจ้งประกันนะคะ ที่ทำการคุ้มครองอะไหล่หรือว่าคุ้มครองชุดแต่งตรงนั้นให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายไหมล่ะคะเผื่อบางทีเนาะเราก็ไม่ได้รู้นะว่าแบบมันจะเกิดอุบัติเหตุตอนไหนเราขับรถระวังแล้ว แต่คนอื่นอาจจะยังระวังไม่มากพอเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ นี่ด้านท้ายเห็นไหมล่ะคะโลโก้ Carryboy Baller Water เลยนี่ ตรงนี้นะคะก็ทำการใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทางด้านหลังนะ อย่างที่พี่ๆเห็นนะคะ ตัวฝากระบะท้ายสำหรับเจ้าตัวรุ่น Ranger Sport ขึ้นไปนะคะ ฝากระบะท้ายของเขาจะมีระบบ Easy Lift ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หรือว่าระบบฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ ฝาท้ายเขาก็จะไม่หนักอีกต่อไปนะคะ เวลายกขึ้นยกลงนะก็จะค่อนข้างสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายใส่ข้อไฟท้ายให้เรียบร้อยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้เหมือนกันนะคะ ทั้งหมด 4 จุดเลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับเจ้าตัว Ranger Sport คันนี้นะ พี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจนะไม่ว่าจะเป็น Everest Ranger หรือว่า Raptor นะคะ ติดต่อป๊อปได้นะที่ 0835444617 ค่ะ หรือว่าน้องป๊อปพี่สนใจคันนี้มากพี่อยากได้แบบคันนี้เลยนะคะ ทักมาสอบถามกันได้นะคะ พูดคุยเรื่องโปรโมชั่นเรื่องเงินดาวน์ยอดผ่อนดอกเบี้ยนะคะ ยินดีตอบให้ในทุกๆคำถามเลยนะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนนะสนใจนะคะ เรื่องรถทดลองขับค่ะป๊อปสามารถเอาไปทดลองขับให้ได้ถึงบ้านเลยนี่สุดยอดไหมล่ะคะแล้วก็เรื่องไฟแนนซ์สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีพี่เจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อ คอยดูแลคอยดันให้ในทุกๆเคสแน่นอนนะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเข้ากรุงเทพมานะคะ เรามีเจ้าหน้าที่นะ ไปเซ็นเอกสารไปรับเอกสารให้ถึงที่เลยอำนวยความสะดวกกันแบบว่าสบายสุดๆเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ในรถฟอร์ดนะติดต่อป๊อปได้นะคะ 0835444617 แล้วให้ป๊อปได้เป็นที่ปรึกษาของพี่ๆทุกๆคน อย่าลืมโทรมานะคะ